ชีวิตประจำวันของคุณชายหลินซิ่วตอนที่ 71 อาณาจักรเซี่ยวของเรามีผู้ฝึกตนบรรลุระดับอาณาจักรสวรรค์เพิ่มขึ้นอีกคนแล้ว เป็นใครกันนะ ทูลฝ่าบาทเมื่อพิจารณาจากนิมิตแล้ว ความสามารถของบุคคลนี้น่าจะเป็นธาตุไฟ และจากตำแหน่งและทิศทางนั้นน่าจะเป็นบ้านของตระกูลซูพะยะค่ะ ตามราชฎีกาผู้อาวุโสซูได้ทำงานหนักและบรรลุผลที่ยอดเยี่ยม เขาได้เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตระกูลเซี่ยของเรา และเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุด จากนั้นก็เตรียมของขวัญล้ำค่า และส่งไปที่บ้านตระกูลซู น้อมรับบัญชาพระเจ้าข้า ในที่สุดเวทีสวรรค์ก็มาถึง หลายปีที่ข้าทำงานหนักมาก็ไม่สูญเปล่า ต่อไปก็ได้เวลาชำระหนี้แล้ว แต่แกส่งเจ้าจงออกมาซะ เกิดอะไรขึ้นกันตระกูลซ่งของข้าไม่เคยมีความแค้นกับตระกูลซู เหตุใดผู้อาวุโสซูจึงโกรธเคืองแบบนี้ล่ะ เมื่อเขาเข้าสู่ระดับอาณาจักรสวรรค์ อ้ออะไรวะเนี่ย ให้ตายเถอะอย่าดึงกางเกงข้า รอดไปที่ดีนะบรรพบุรุษช่วยเอาไว้ ขอแสดงความยินดีกับพี่สูด้วยที่สามารถทะลวงขั้นได้ แม้ว่าตระกูลซูและตระกูลซ่งจะไม่มีความแค้นต่อกันก็เถอะ คืนนี้ท่านมาที่นี่ด้วยท่าทีแบบนี้ หมายความว่ายังไงงั้นหรือ ไม่มีความแค้นบ้านแกสิตระกูลของแกพร้อมที่จะทำลายตระกูลซูของข้าตลอดเวลา แต่แกยังกล้ามาพูดว่าไม่มีความแค้นอย่างนั้นหรือ พี่ซูได้โปรดใจเย็นก่อนเถอะ ข้าเก็บตัวบ่มเพาะที่บ้านมาหลายวันแล้ว ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าขอถามท่านได้หรือไม่ อยู่จ้างเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ข้าบ่มเพาะ เจ้าทำให้นายท่านซูขุ่นเคืองเรื่องอะไร เรียนท่านพ่อเมื่อไม่นานมานี้มีการเข้าใจผิดระหว่างอยู่จือกับลูกสาวตระกูลซู ซูเหล่ากลัวขอรับ เข้าใจผิดงั้นหรือ เป็นความเข้าใจผิดที่ชักจูงให้คนมาล้อมหนิงเอ๋อของข้าที่ประตูพระราชวัง นอกจากนี้ยังเป็นความเข้าใจผิดที่ใส่ร้ายนางในงานเลี้ยงวันเกิดของฮองเฮาด้วยงั้นหรือ ข้าคิดว่าไม่จำเป็นต้องถาม ในวันนี้ข้ามาเพื่อตัดสินกับเจ้าเท่านั้น พวกอาวุโสซ่งข้าจะไปรอเจ้าที่นอกเมือง เนื่องจากวิสูยืนการในเรื่องนี้งั้นก็ตกลงตามนั้น แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ นำส่งอยู่จือเข้าบ้านไปซะ และห้ามออกจากบ้านเป็นเวลา1 ปี ไม่นะเสด็จพ่อ พี่ซูไม่มีประโยชน์ที่จะพูดแล้วสินะ แต่ข้าขอดูหน่อยละกันว่าท่านแข็งแกร่งแค่ไหนกัน หลังจากที่ท่านทะลวงขั้นได้แล้ว ก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ ข้าก็อยากจะทุบตีเจ้ามานานแล้ว แต่สำหรับเพื่อนตัวน้อยที่ซ่อนอยู่ในความมืด ควรจะอยู่ห่างๆเอาไว้ดีที่สุด หากเจ็บตัวขึ้นมาแล้วก็ข้าจะไม่รับผิดชอบ นี่คือการรับรู้ของผู้ที่อยู่ในระดับอาณาจักรสวรรค์หรือนี่ แข็งแกร่งเกินไปแล้ว เวทมนต์ล่องหนเป็นแค่การซ่อนร่างกาย มันไม่อาจปิดซ่อนไว้ได้ทุกอย่าง ในครั้งหน้าเจ้าควรระวังมากกว่านี้นะ ไปเร็วไปเร็ว ถ้าโดนลูกหลงต้องแย่แน่ นี่คือความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของผู้ที่อยู่ในระดับอาณาจักรสวรรค์งั้นหรือ หรือเรียกได้ว่ามันเผาไหม้ภูเขาและทะเลเดือด เจ้ามีพลังเวทมนต์อย่างอื่นอีกงั้นหรือ นี่เจ้าอยู่กับข้าตลอดเวลาเจ้ายังไม่รู้อีกงั้นหรือ นี่เจ้า ลืมมันไปเถอะข้าจะกลับก่อน เอาล่ะ ฝั่งไฟจัดการเขาซะ ฝั่งน้ำแข็งก็อย่ายอมแพ้ ใช้มังกรวาลีไปเลย จัดการเลย จัดการเลยหลินซิ่วเจ้าต้องการอะไรกันแน่ เวลาต่อมายามดึก ข้าเข้านอนไปแป๊บเดียวเจ้าก็กลับมาแล้ว เจ้าจะซ้อมอยู่แบบนี้ไม่นอนงั้นหรือ ระดับอาณาจักรสวรรค์ยังแข็งแกร่งเกินไป ข้าจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของข้าให้ไวกว่านี้ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าต้องการจะทำอะไรกันแน่ ดังนั้นข้าจะเป็นคู่มือให้เจ้าเอง1 ชั่วโมงต่อมา ฮะ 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 ทำไมเจ้าถึงไม่เหนื่อยเลยล่ะ หลังจากใช้เวลาฝึกฝนขนาดนี้ นี่เป็นสูตรลับเฉพาะของข้า เจ้าลองดูไหมล่ะ รู้สึกว่าทำไมมันฟังดูแปลกๆนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้า เป็นยังไงบ้าง เจ้ารู้สึกว่าความเหนื่อยล้าหายไปแล้วใช่หรือไม่ เจ้าฝึกฝนกับข้า เดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดในโลก หลินซิ่วช่างเป็นคนที่มหัศจรรย์จริงๆด้วย ถ้าใช้วิธีนี้วันหนึ่งก็สามารถฝึกซ้อมได้ทั้งวัน และคงใช้เวลาไม่นานในการทะลวงผ่านระดับขั้นพื้นฐานได้ สมมติว่าข้าต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา บ้านของเขาใหญ่มากน่าจะไม่เป็นอะไร